Bleak Faith Forsaken เป็น Open World Action RPG ที่พัฒนาโดยคน 2 คนครับ ผมเห็น trailer ครั้งแรกนั้นรู้สึกว่าตัวเกมน่าสนใจดี โดยเฉพาะการโชว์ฉากสู้บอสที่ดูไม่ธรรมดาเลย ยังไงก็ตามนะครับ ตัวเกมก็ยังจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเกมอินดี้ครับ ผมจึงเชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมรู้จักเกมนี้ไม่ได้เยอะมาก ฉะนั้น The Moof ก็เลยขออนุญาตเอาข้อมูลเบื้องต้นกับรายละเอียดต่างๆที่ปรากฏใน trailer มาสรุปให้ตามนี้เลย เอาละครับ เราเริ่มต้นกันที่เนื้อเรื่องกันก่อน Bleak Faith Forsaken นั้นยังไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องออกมาชัดเจนนักนะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลได้เขาบอกว่าผู้เล่นจะรับบทเป็นนักรบแห่งป้อมปราการสุดท้ายที่เหลืออยู่ของมนุษย์ เราเรียกที่นั่นว่า Forsaken กองทหารแห่งนักล่าที่ได้รับหน้าที่ปกป้องมนุษย์จากหายนะ ยังไงก็ตามนะครับ ดูเหมือนว่านักรบกลุ่มดังกล่าวจะหลงเหลือเอาไว้เพียงแค่ตัวเอกเท่านั้น เนื่องจากหลังจากที่พวกเขาเดินทางออกไปต่อสู้บนดินแดนนั้นกว้างใหญ่และแสนอันตรายก็ไม่มีใครกลับมาอีกเลยนั่นทำให้ตัวละครของเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ เอาตัวรอดไปในโลกที่แสนโหดร้าย พร้อมกับการเรียนรู้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนดินแดนอันแสนลี้ลับแห่งนี้นั่นเอง ฟังพล็อตเรื่องก็เหมือนจะเป็นเกมแนว Souls ทั่วๆไปนะครับ แต่จุดที่เป็นข้อสังเกตที่ผมเห็นใน trailer กลับเป็นส่วนผสมของความเป็นอัศวินยุคกลางกับ art style cyberpunk ที่แอบโผล่เข้ามาให้เห็น ยกตัวอย่างชุดเกราะบางชิ้นส่วนของเราในซีนนี้นะครับ armor ที่เป็นสีแดงมันก็ให้ความรู้สึกว่าชิ้นส่วนดังกล่าวน่าจะไม่ใช่อารยธรรมยุคกลางแน่ๆ หรือว่าจะเป็นธนูที่มีโครงสร้างไฮเทคเกินกว่าจะเป็นธีม Dark Souls ครับ ทั้งนี้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือการได้เห็นศัตรูหุ่นยนต์เอเลี่ยนที่ครั้งแรก ผมแอบคิดถึง War of the World ขึ้นมาเลย และทำให้ Bleak Faith Forsaken น่าจะมีธีมเรื่องราวที่แตกต่างออกไป อีกทั้งพอไปดูคำบรรยายใน Steam นะครับผู้พัฒนาให้คำอธิบายเกมของเขาเอาไว้ว่า นี่คือเกมที่ผู้เล่นจะได้สำรวจเข้าไปในอารยธรรมที่หลงเหลือเป็นส่วนสุดท้าย บนดินแดนอันกว้างใหญ่ไร้ปราณี และมันเป็น Interconnected World หรือว่าแปลตามตัวว่าโลกที่เชื่อมโยงกัน ในความหมายของคำนี้สามารถตีความว่า Seamless Open World โลกเปิดที่ไร้รอยต่อก็ได้ และอาจแปลกลับกันได้ว่าโลกของ Bleak Faith อาจจะมีส่วนผสมของหลากหลายอารยธรรมมาปนเปรวมกันก็น่าจะได้เช่นกันครับ ฉะนั้นตัวเนื้อเรื่องจึงเป็นหัวข้อแรกที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจนั่นเอง ต่อไปมาดูระบบ gameplay กันบ้างครับ แหล่งข้อมูลแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะ ส่วนแรกมาจาก Fextra Life ที่เขาได้เล่นตัว demo Hand On ไปแล้ว ซึ่งทาง Channel ดังกล่าวเขาสรุปให้แบบนี้ครับว่า demo ที่ได้ทดลองเล่นจะเปิดมาด้วยตัวละคร 3 คลาสให้เราได้เลือกเล่น โดยแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และมันจะส่งผลต่อวิธีการเล่นอย่างมากด้วย skill ที่ว่าก็จะประกอบด้วย Passive Skill 4 แบบ แล้วก็ Active Skill อีก 6 แบบตัวเกมยังไม่ได้โชว์ระบบ Inventory หรือว่าเรื่องราวนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่การสำรวจแผนที่กับการต่อสู้กับศัตรูและก็บอสในช่วงสุดท้าย เพื่อให้เราได้โฟกัสกับ core gameplay จริงๆ ทั้งนี้ผลการเล่นก็ทำให้เราค้นพบว่า Bleak Faith มีระบบการสำรวจโลกที่ไม่เหมือน Souls Series ครับ โดยเฉพาะการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ปีนป่าย แล้วก็ยังมีการดำน้ำอีกด้วย อย่างไรก็ตามจุดที่ทาง Flectra Life มองว่าเป็นข้อสังเกตก็คือ เขายังรู้สึกว่าโลกที่ให้สำรวจนั้นยังต้องพัฒนาต่อ โดยเฉพาะรายละเอียดของแผนที่ที่ดูแล้วคล้ายๆกันไปหมดครับ มันจะมี mood and tone แบบเดียว แล้วก็รายละเอียดที่เป็นผิวโครงสร้างต่างๆ ก็ดูไม่ค่อยแตกต่างกันเลยครับ นอกจากนั้นตัว monster ในฉากแม้ว่าจะมีหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่าการพิชิตพวกมันก็คล้ายกันหมดนะครับ นั่นก็คือการกดโจมตีรัวๆ ในความหมายตรงนี้ผมคิดว่าเขาคงจะอยากเห็นการรับมือศัตรูที่หลากหลายกว่านี้ เช่นศัตรูถือโล่ก็อาจจะต้องใช้วิธีการแทงข้างหลัง ศัตรูปล่อยพิษน่าจะเข้าใกล้ไม่ได้ ตัวเกมก็อาจจะให้เราเลือกวิธีโจมตีจากระยะไกล หรือว่าศัตรูบางตัวก็อาจจะเอาการ parry มาเป็นตัวเลือกในการกำจัดอะไรทำนองนี้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ในส่วนของบอสนั้นเขาก็ชื่นชมนะครับ เพราะว่าดีไซน์ของบอสนั้นทำออกมาได้ดี แล้วก็การต่อสู้ก็สนุกใช้ได้เลย เอาละครับทีนี้มาดูข้อมูลในส่วนที่ 2 ที่เราได้จากตัว trailer เท่าที่ผมแกะได้กันบ้างนะครับ ระบบแรกที่ชัดเจนก็คือ Stamina คือตัวควบคุมการออก action เหมือนเกม Souls เลยครับ สังเกตได้จากเกจสีเหลืองฝั่งซ้ายล่าง ส่วนเกจสีม่วงที่อยู่ล่างสุดก็คือเกจพลังพิเศษ ที่จะลดลงเมื่อใช้ Active Skill ครับ ระบบที่ 2 ก็คือเกมนี้เน้น Stealth ให้เป็นตัวเลือกในการเล่นด้วย แต่ผมยังไม่เห็นฉาก Single Hit Kill แบบ Assassin's Creed นะ จะมีก็แต่เกจการมองเห็นของศัตรูที่เป็นวงกลมสีขาวหมุนวนขึ้นมา ส่วนวิธี Stealth Kill จะใช้ธนูเป็นหลักครับ นอกจากนั้นเราจะเห็นว่าตัวละครคลาสหนึ่งจะมี skill หายตัวเพื่อลอบผ่านศัตรูออกไปแบบนี้ได้อีกด้วย ซึ่งอันนี้มันชัดมากเลยนะครับว่าไม่ใช่ skill จากธีมยุคกลางแน่นอน ถ้าให้ผมเดาเนื้อเรื่องเล่นๆนะ โลกของ Bleak Faith Forsaken อาจจะโดนรุกรานจากเอเลี่ยนก็ได้ครับ ส่งผลให้สิ่งประดิษฐ์จากนอกโลกถูกเอามาประยุกต์ใช้กับตัวละครในเกมแบบนี้ก็เป็นไปได้ ต่อไปข้อมูลส่วนที่ 3 ก็คืออาวุธที่ขึ้นกับคลาสโดยตรง อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าใน demo จะมีตัวละครอยู่ 3 สายให้เราเลือกเล่น ทีนี้พอมาสังเกตจาก trailer เราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าตัวละครสายอาชีพหนึ่งจะถือดาบ 3 เล่ม อีกอาชีพจะใช้อาวุธคล้ายๆง้าวที่มีระยะทำการกว้างสุด และสุดท้ายก็คือคลาสอัศวินจับดาบถือโล่ที่จะมีขวานยักษ์เป็นอาวุธชิ้นที่ 2 พกไปด้วย นอกจากนั้นอัศวินก็จะมีพลังกางอาณาเขตออร่า slow time นะครับที่เป็นพลังเฉพาะตัวของอาชีพนี้ คือเท่าที่ดูก็น่าจะตามที่เขาว่าจริงๆเลยนะครับว่าเลือกคลาสไม่เหมือนกันวิธีเล่นก็จะเปลี่ยนไปเลยนั่นเอง เอาละครับและข้อมูลสุดท้ายก็คือวันวางจำหน่ายกำหนดเอาไว้ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ แล้วก็น่าจะลงให้กับ PC ก่อนนะครับ ส่วนคอนโซลเท่าที่ผมเข้าไปอ่านในเพจ Kickstarter ของผู้พัฒนาเขาบอกว่า มีแผนจะลงให้คอนโซลอยู่นะครับ แต่ว่ารายละเอียดอาจจะต้องรออัปเดตหลังจากที่ตัวเกมสมบูรณ์แล้วอีกทีนึง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดครับ สุดท้ายก่อนจะไปดู trailer The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนของช่องเอาไว้ด้วยนะครับกับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด TMWOF7 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
I will see you across the winds, wanderer.